นับกี่เที่ยวแล้ว โอ้ <laughs> แม่นับแกล้งหนู <laughs> มื้อนี้สิมาดีดลายปู่ป๋าหลานเด้อจ้าน้องบัวขวัญฮอใจหัด ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนำเด้อจ้า
ปู่ป๋าหลานบ่แม่นปู่ป๋าหลาน เดี๋ยวก็ไทยเดี๋ยวก็ลาวปนกัน
เอ้าก็อยู่โรงเรียนเว้าไทยอยู่บ้านเว้าลาวบ่ดอก หมู่ฟังอีสานออกหนูก็เว้าโลดแหล้ว <laughs> มื้อนี้ก็สิมาดีดลายปู่ป๋าหลานเด้อจ้าเอาถึกยังแหม
เอ้าถูกก็ถูกตั่ว
หนึ่งสองสามอย่าเฮ็ดหนูหลุดคำเด้อ หนึ่งสองสาม ยังบ่จบ ฮอดไสล่ะ แม่อันนี้บ่แม่นของแม่แล้ว ยัง ขอบคุณจ้า